การ์ตูนอะไรวะ
แล้วพี่เอกได้ยังไงแชมป์สามรอบวะเนี่ย
มีประแจ ไม่ <chuckles>
โคตรโหด
เออโอเค อันนี้ พูดเลยนะ มันเคยอยู่ในคลิปเติ้ลคลิปเก่า เออกูจำได้ว่าหุ่นมันอย่างเงี้ย เรามัน มีขา
มีขาด้วย
แมงกะพรุน
แต่ตอนมันตกใจอะมันจะอยู่แบบนี้เป็นก้อนๆเลย
อ๋อ
อ๋
อ๋ออ๋อ
อ โอเค
เขียนไงวะ
ไม่ใช่ไม่ใช่กิ้งกือ
เขียนไงวะ
ไม่ใช่เหรอ
เออเขียนถูก
มันตูดเลย
แพนดารินเหรอ
มันคือเอเลี่ยนในเบนเทนพี่
แพนโกลินเนี่ย
ไม่มันคือ
พี่ไม่รู้จักนะเฮีย
ข้อสอบโอ เน็ตล้านปีที่แล้ว
มันคือ มันคือข้อสอบโอเน็ต
กูปวด
ข้อสอบโอนเน็ต
เมื่อล้านปีที่แล้ว
ไอโจรู้
อ๋อตัวนี้
ไทยมึงกด
อ่ะรู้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 
คือ รู้แต่ภาษาอังกฤษออกอะแพนโกลิน
ไทยไทยไทย ไทยฟังพี่นะมึงกดไม่
อามาดิโล
ไทยมึงกดไปแต่แม่งไม่มีข้อความขึ้นเลย
นะ ฮะมันมีไม่ใช่ดิ
มัน
มึงมี
ขึ้นเป็นมันตัวจุดๆเฉย
มันขึ้นว่ามีกี่ตัวหนังสือมีตัวหนังสือ
มึงต้อง
ๆมันว่ากี่พยางค์ใช่
ไปต่อไทย
อ่า อ้าว
อ้าว
เอ๊ะ
อ้าว
อ้าว
ไอ้โจไม่อยู่เหรอ
อ๋อ
อะไรวะ
อ๋อโจไม่ได้เลือก
อ๋อกำลัง เออกำลังหาเกมอื่นด้วยเออหาเกมอื่นมาลองเล่น
อ๋อ โอเค
<laughs>
อ้าวมีคนตอบได้ไหม
อะไรวะ
อะไรวะ
ไอ้รู้ของการเมืองจะเข้าใจ
คืออะไรอ่ะ
เล่นได้ได้แบบ
<chuckles>
ไม่รู้จักอ่ะอะไรอ่ะ
แล้วกู
อาชีพอาชีพอาชีพ
เป็นอาชีพ
อะไรนายก
สัมภาษณ์อะสัมภาษณ์คนอะ
ใบ้ใบ้ใบ้อาชีพอาชีพ เนี่ยอุปกรณ์เข้าไปเขกหัวไปตรงกลาง <chuckles>
<chuckles>
โอ้นักข่าว
โอเค อ๋อลาดออกมา
โอ้โห
วายไม่ทันเพิ่งกลับมาแต่กี้เออ
เหี้ย
ไม่ได้ตามดิ
อุปกรณ์อุปกรณ์ก็พอไหวอยู่
เห็นไหมตอนแรกนึกว่านักร้อง
เอาอะไรดีวะ
ไม่ใช่อะ
เฮ้ย ไรฟัน
ไม่ใช่เลย
ขี้ฟัน ซี่ฟัน
ฟันมันทำอะไรกันอยู่
ฟันห่าง
กัด เอา
<chuckles> เชี่ยอะไรวะเนี่ย
โอ้เย
อะไรวะ เดี๋ยว เดี๋ยวนะอะไรเนี่ย
อะไรวะ
เชี่ยอะไรเนี่ยโอ้ยไอ้เหี้ย
ที่เอกพูดมาเมื่อกี้เลย
ไม่มีคำว่าไม่กัดคือไอ้นี่เป็นคนพูด ไม่มี โอ้โหแล้วกูไม่ได้พิมพ์คำว่ากัดเหรอวะเนี่ยไม่น่าเชื่อ
โอ้ยอันนี้แล้วกันนะ
มันมีแต่เกือบถูกเกือบถูกเกือบถูก
ไม่มี
มันมีกี่คำไงพี่มันมีสามค
โอเค
<coughs> เป็นสปีชีส์ที่พบหาได้ทั่วไป
ไม่มันเป็น VTuber ออม
เผ่าพันธุ์ มั้ง
ำไม่ของเขาอีกสี่หนึ่งไทย
เอ้ย แต่มันอยู่เผ่าเดียวกันนะ
อ๋อ
เชี่ย what the fuck
กูน้อยกว่าโลมาก็เฮียมงไปเอามาจากไหนเนี่ย
<laughs> จริงๆด้วยฉลามน่ากลัวน้อยกว่าโลมานะ
มึง fake news กูแล้วไอ้เหี้ย
no
โลมาน่ากลัวกว่าฉลามด้วยเอาจริง
ฉลาม อ๋อฉลามขาว เชี่ย นี่ไงไม่ได้ดูไม่ได้แชมป์แล้วรอบนี้
ๆนี่ เปลี่ยนนะเปลี่ยนกัน
ไปตั้งแต่ฉลามวาฬฉลามหัวค้อนปลาฉลาม ฉลามปลา สีส้มด้วยว่ะ
ยังลบ
แครอท
มะม่วง แครอท
เขียว
แซลมอน
แซลมอนเป็นไปได้ อะไรที่มันจะ เปิดมาด้วยแซลมอน
แต่หมอ
ฮะ
เซล
ตรงๆเลยอ่ะ ใช่อ่ะ
เนี่ยโดนหั่นซูชิปลาแซลมอนโดนหั่น แยกหัว
ก็ตรงๆกันนะใครตอบถูกแล้วก็รู้แล้ว
มันเขียนยังไงวะมันเขียนยังไงวะมันขึ้นแต่เกือบถูกเนี่ย
เฮ้ยลืมคำเดียว
เนี่ยเหมือนข้อฉลามกูตะกี้แหละ
เออมันไม่โดนหั่นแต่ว่ามันถูกแล้วแหละตรงๆเลยแหละกูอะ
เหี้ยอะไรเนี่ย
มันไม่ใช่เนื้อ
แซลมอน อะไรวะย่าง
เออ
แซลมอนเดส
แซลมอนเป็น
เป็นปลา
ต้องมีคำว่าป่าด้วยเหรอ
แซลหรือจะเป็นแซลมอนตายถ้างั้น
<laughs>
แซลมอนเดท
เนี่ย
ฟักกิ้งเฮล
เขียนผิด
แม่งมีคำว่าปลาอยู่
ไทยก็ว่ามันซะน่ากินเลย
เหี้ย
เออจริง
อ่า
อ๋อ
เป็นพี่พี่จะวาดเป็นปลาแคะขี้มูกแล้วก็มีโดเรมอนอีกฝั่งตรงข้าม
ปึ๊บ นี่
<laughs> อะไรวะน่ะ
ครับนี่
ปอกมันที่น้ำลายเธออยู่ใจ
ซาลาเปา
ซาลาเปาเหลี่ยม
ช่อดอกไม้ที่เธอ
อะไรอะ
เวลาเจ็บอะมันต้องร้อง
ทุกคนรู้ทำไม
ไหม
มันต้องร้องโอย
โอ้เฮ้ยเอ้ยต้องมีคำหนึ่งโอเค
อะไรวะ
หมอนเอหมอน ASMR
เอ้ยอันนี้คือไส้กรอก
เนี่ยเวลาจะซื้อปอกทีก็ต้องเลือกลายตัวละครที่เราชอบมาใส่
<chuckles> มีขนด้วย
เออ
แล้วเราก็นอนกอดทั้งคืน
เฮ้ย หมอน ASMR
<laughs> หมอน ASMR
โอ้โห
<chuckles>
ไอ้เหี้ย
หมอนคราง
<chuckles>
What the
หมอนข้าง
ปวดหัว
หมอนคางเลยทีเดียว
รู้สึกปวดหัวนิดหน่อย
ปวดหัวแน่ๆรูปเนี้ย
อืม
ไม่มีอะไรพีคไป
กันแต่ถูก
ปวดหัวตัวร้อนเป็นไข้
กว่าปลาปิรันย่าของพี่แล้ว
กระสายสับตาพิการอาหารไม่ย่อย
อ่ะ
เนี่ย
อะไรอะพี่อ๋อ รอดแล้ว
เนี่ย อันนี้พี่ตั้งใจวาดมากเฮ้ย
เอ้า เหมือน
<laughs>
What the
ถ้ากูไม่ใบ้แล้วนะถ้ากูไม่ใบ้แล้วนะมีคนตอบถูกขนาดเนี้ย
โอเคไม่ถูกเฉยเลย
อะไรอ่ะ
อะไรอะ
ง่ายง่ายง่ายคำนี้ง่ายคำนี้ง่าย มันเป็นชื่อเลยอะ เป็นชื่อของอันนั้นเลยอะ เนี่ยนะอาหาร
<chuckles> ไอ้ออมตอบถูกก็เลยไม่อยากใบ้
อ๋อ
อะไรอะอะไรอะ
มันทำอะไรเนี่ย อ่า ลงมาที่หน้าเลยค่ะ <chuckles>
อ๋อ
โอ๊ยแกตอบได้
<chuckles>
เฮ้ยไอตอนแรกมันเอะใจตรงพี่วาดหน้าแบบเหงียนขึ้นไงเลยลองเดาๆว่าใช่เปล่าวะ
อืม
เออ
เออ
ไอออมแม่งมาเรียงอย่างโคตรเร็วเลยด้านหน้า
Fucking hell
<chuckles>
ถือว่าไม่ค่อยเป็นเท่าไหร่นะอย่าว่ากันนะกัน
มันคือ
เป็นสิ่งที่คนญี่ปุ่นเขาชอบทำกันช่วงวันเทศกาล
นะ
เอาไอ้เหี้ยตอบ
<chuckles>
มันนะ
ถูกเอง
อะไรอะ
โอ้โห
อ๋อ
อะไรวะ
เขาชอบเล่นหนัง วันเทศกาล
ทุกคน
มกจิเหรอ
ทุกคน
เขาตอกกัน
ทุกคน ทุกคน
เขาต่อกันทุกวันเทศกาล
หลุด แล้วปีใหม่
ไม่ใช่
หรือว่า
อะไรอะน้ำผึ้งเหรอ
มันต้องแบบเต็มตัว
อ๋อ ไม่ใช่เหรอ
เฮ้ย
วัด
อ๋อโอ
มันคืออะไรวะ
มันมีกะลันปะ
อ้าวไม่ถูกเหรอ
ไม่มี
โอ้ย
อะไรวะ
ขี้เกียจวาดแล้ว
ก็ถูกแล้วนี่หว่า
เออดิ
มีคนเหรอ
เขาเป็นไรเขาเป็นไร คนเนี้ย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 เขาเป็นไร
นี่ไงเออ
อ๋อนักฟุตบอลเหรอไอ้เหี้ยเอ้ ย
โอเคก็ว่าแหละก็ไม่ได้เขียนผิดนี่หว่าทำไมมันขึ้นอย่างนั้น
เอ้าแบงค์ไปเลย เอ้าหาฟอร์ฟันไม่เจอเฉย
อยู่ตรง A ตัว A
เหนื่อยชิเป็น
อันนี้อยู่ห้องน้ำ
เอ้ย อ๋อไม้ขัดส้วม
ใช่
ฮ่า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 
ออกโฆษณาบ่อยส่วนใหญ่จะใช้รสเกลือ
อืม
ชีวิตนี้กูเกลือพอแล้ว
ยาขัดส้วมด้วยเนี่ย
ทราบว่าใช้รถอะไรคะ
เชื่อค่ะ ใช่แล้ว คือ
ใช้สูตรอะไรคะ
ตัดสินง่าย
ในสูตร
เฮ้ย
สูตรคนดู
สุดเตี๋ยว
ใช้เกลือครับ
สูตรรูเตี๋ยว
โอ้โฮ
<chuckles>
<chuckles>
ก็จะเสี่ยวเกินอย่างเงี้ย
อืม
เออ
มาแล้วว่านักวาดประจำตาก
อีกสักพักไทยมันขโมยเมาส์ปากกาพี่ท็อปมาต่อ
นักวาดประจำจังหวัดตาก เออ <chuckles> ไหนบอกกูไม่ไหวแล้ว
ไอ้บอกกูแค่ไม่จริงเท่านั้นแหละ
ฮะ
อะไรอะ
<chuckles> ชัดชิบหาย <chuckles>
อ้าว
ชัด โอเคชัดจริงไม่เถียง
<chuckles>
ก็ไม่ไงมันแอบคิดว่ามันเหนือกว่านั้นว่าแบบมีคำนำหน้าอีกคำ
เธอโผล่มาจากไหน
ใช่ใช่ใช่
หนึ่ง
ตอน
<chuckles> อะไรคือกระเจียว
เฮ้ย จอ จอ
<chuckles>
กูว่าชัดขนาดนี้แล้วนะ
<chuckles>
ไม่ไหวแล้ว
เชี่ยชัดมากชัดมาก
เออมันคือ
คือตอนพีฟอร์ม
รู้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 ต่อเล่นพี่
ได้ไง ลำบากกูต้องไปนั่งเซ็นเซอร์ใช่ไหมแต่ตอนกูเอาคลิปไปตัด
อืม อ๋อตัดคลิปอยู่
เฮ้ยกูเซ็นให้แล้ว
เหี้ย
อัดคลิปด้วยเหรอ
<laughs>
มันเขียนงี้เปล่าวะ เฮ้ยเขียนผิด
ไอ้เหี้ย
What the fuck เขียนไงวะ กู Google เลยแล้วกันนะ
<laughs>
เอ๊ย กดโดนโฆษณาอีกแล้ว
อุ้ย
อะไรอะ
นัก ถูกแล้วล่ะถูกแล้วล่ะ
โอ๊ย ค่ะ
นั่นแหละจริงด้วย
กู Google มาแล้วไอ้เหี้ย
โอ๊ยค้างทุกคน <coughs>
นี่ไง กูไป Google มาเลย้
เย
เอ้ยแชมป์แล้ว
สุด
นักบิน
เว้ย
ยอดสุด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 
อวกาศ
เขา
ยอดสุดยอด
โอ๊ย
นักบิน
ไม่ไงล่ะ
ค้าง
อวกาศ